สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยก็อยู่บ้านทงหน้าค่ะ พอดีอยู่นี่ปู่เพิ่นกะธุดงค์มา ถึงบ้านทงหน้าพอดีเนาะค่ะ เพิ่นกะสิมีแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไปฟังนำกันค่ะว่า ปู่ธุดงค์เพิ่น โค้งสุดท้ายเพิ่นสิแม่นเน้นย้ำตัวใด ก็ไปกราบนมัสการปู่นำกันค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
เอาเอาเจริญ
กราบนมัสการครับปู
เจริญพรเจริญพร
เมื่อนี้โค้งสุดท้ายเนาะปู
ช่วงสุดท้ายเลย
เมื่อนี้โค้งสุดท้าย ตัวเลขที่ปู ถืออยู่นี่คือตัวเลขหลักมันมันโนปูที่
นี่
ตาเจ้ายอด
ตัวเลขหลักมัน
เฝ้าเอาตัวเลข
เลขกัน วันของมัน มันสิบ่พลาด ครับเลขเลขหลักร้อยนี่มันบ่พลาดจังหวัดมันน้อยน้อยน้อยนักกว่านั้นมันสิหลุด
ปูอธิบายให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นฟังในอัน
บ่มันมันสิถือตลอด นี่เล
แปดสองสามเนี่ยมันเป็นจังไดสันนิปู
เลขวัน เลขวันประหัส
โอ้เลขวันพฤหัส
เลขวันประหัสอันนี้เลขหลักร้อยของมันนี่มันได้สิบแปดนี่
หลักร้อยมันเป็นสิบแปด
หลักร้อยมาหนึ่งงวดนี่
หลักร้อยมาหนึ่งมันมาปู
อืมมันบ่หลุดจากเทียนี่เป็นปีมาก็โดนโดนสิหลุดเทียหนึ่งนี่
หลักร้อยเนี่ย
อืม
มันสิมาตลอดมันมาปู
มาตลอด นี่เลขหมายถึงว่าเลขเนี่ย ถ้าเจ็ดสองเจ็ดสามบ่
ครับ
เจ็ดสองเจ็ดสามเลขคันเป็นลักษณะนี้ บ่บนกันลางมันมาท้ายคู ท้ายขี้ไข่คูจังซี่นะ
ครับ
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าบ่
ครับ
เจ็ดแปด ตู้หมูนี่เลขล่างหรือเลขล่าง ดีบ่ดีมันออกมาทั้งบนทั้งล่างคนบ่ซื้อคนบ่ได้เงิน หมายถึงว่านี่เลขถ้ามัน ถ้ามันลักษณะนี้นี่แปดสองสามมันออกแปดสองก็ได้มันออกแปดสามก็ได้
โอ้อยู่ในนี่มันสิออกน้ำกันมาน้ำกันนี่มันบ่ปู
เห็นว่า เนี่ยมันออกน้ำกัน บัดนี้เลขกัน หนึ่งเก้าสองนี่ หรือมันสิออกหนึ่งเก้าหนึ่งเลยนี่เลขเลขที่สำคัญนี่เลขมันเคยออก ออกเรียนนี่ ออกก่อน รอบปีใหม่นี่ แปดสามเก้าหรือศูนย์ อันนี้มันยัง
ศูนย์ศูนย์
มันมันบ่ถือตัวเนี่ยสามศูนย์แปดเป็นตัวเนาะ ศูนย์แปดเลขอะไรเนี่ยเขียน
มันเขียนผิดอ่าว่าเป็นหยังเดี๋ยวเดี๋ยวไปแก้ไม่ปู
อืม อืม
ตัวตัวแล้วปูแปด
เอา ออกวันประหัสมันจะออกอยู่ในนี่
ครับ แปดสองสามเป็นเลขวันบ่ปูเลขประจำวัน
เลข เลขประจำวันวันประหัสนี่ เลขประจำวันวันพฤหัสท้ายอิทธิพลของวันพฤหัสนี่คือสิบเก้า วันนี้สิบแปดมันได้สิบแปด เลขมันได้สิบแปด มันก็ออกอยู่นี่แหละหลักร้อยมันมาเนี่ยมันบ่ค่อยพลาด โดนโดนมันสิพลาดมันสิพลาดใช่ไหม คือเลขมันสิลักษณะสิ มันหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งและหนึ่งเก้าสองนี่นี่ มันในเลขนี่ เลขเดือนเดือนนี้มันสิออก ขามันออกนี่มันสิออกก่อน แปด สามเก้าแล้วแปดเก้าสามนี่
โอ้หลักร้อยแต่ยังคงคงเป็นแปด
นี่นี่
เป็นแปดเป็นหนึ่งไปสั่นบ่ปู
เออถ้ามันออก ถ้านี่นี่ตัวเลขที่สำคัญ
เลขสำคัญ
คือ เลขที่สำ
หมายความว่า
เลขมันติดสามนี่ไหม
ครับครับโอ้มัน
เข้าใจว่า
โอ้มันติดสามติดเลขวัน
ติดเลขวันติดเลขวัน
เออมันติดเลขวันนี่ไหมมันจะมันจะบ่ค่อยหลุด มันบ่หลุด ถ้าซื้อซื้อเขาก็ซื้อเขาก็ซื้อมันสิเขาก็โตดเขาก็โตดไป แต่ส่วนมากเลขนี่มันจะมาเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดแปด หกห้า อันนี้ เลขวันตรงกันกับตัวนี้ ตัวนี้เลขวัน ตรงกัน
เลขวันตรงกัน
เลขเลขข้างล่างอะนะนี่นะอันนี้เลขข้าง
ครับ
เลขล่าง
บนนี่นะ
ครับ
พวกนี้เลข บางทีมันก็ออกทั้งบนทั้งล่างอะไรแต่ว่า คันเข้าไปซื้อเอากลับเอา คันเลขท้ายคู่นี่มันสิมีเจ็ดสองมีเจ็ดสี่ มีเจ็ดแปดคันท้ายคู่นี่อันนี้มันท้ายคู่นี่นี่ว่า
ครับใช่ครูครับ
อืมถ่ายครู
ท้ายคู่เข้าใจว่า คันเลขล่างติดท้ายคู่นี่คือซื้อเอา ท้ายคู่
ต้องติดซุ่มนี่
เออ คันตัวนี้คันตัวนี้ท้ายขีก
ยัง
นี่เห็นว่าท้ายขีกเนาะ
คันไทยขี้ก็เป็นสามติด คือยังเจ็ดสามไปยังสี่เจ็ดห้า
เออเจ็ดสามอืม
หกห้า
เออ คันแม่นคันแม่นท้ายคู่นี่คือแปดสอง เห็นปะ
แปดสองเจ็ดสอง
ครับ
เออคันนี้
จ้ะ
เจ็ดแปด
อืม
ท้ายขีกชุดหนึ่งท้ายขีกเห็นเห็นบ่เจ็ดห้า หกห้าบ่
เจ็ดห้าหกห้า
อืมเจ็ดห้าหก
เจ็ด
นี่ท้าย
ห้า
สามเจ็ดสามเจ็ด
ขีก พวกนี้ก็ท้ายคู่พวกนี้ก็ท้ายคู่
ครับ
ตรงนี้ก็คู่ ถ้าท้ายขีกมันจะเป็นลักษณะนี้
สามเก้า
อืม
อืม
ลงเลขขีก
เรื่องท้ายขีกมันมีท้ายขีกกับท้ายคู่ หมายถึงว่าลักษณะเลขมันเคยออกมานี่ เลขถ้าเฮาถ้าเฮาซื้อตามวันของมันนี่ เฮาซื้อตามวันของมันเฮาซื้อแปดสองกับแปดสาม
แปดสองแปดสาม
ถ้า ถ้าเลขถ้าเลขหลักหนึ่งมานี่ หนึ่งแปดสองและหนึ่งแปดสามแค่นี้
จ้ะ
แต่มันมาออกซุ่มนี่แหละหลักร้อยใช่นี่ สสพอซุ่มมูนี่มันเป็นเลข ข้างล่าง เลขล่างพวกนี้มันเคยออกล่าง
มันเคยออกกลางมันเถอะไล่ไล่ลงมาแต่เจ็ดสองมันบ่ปู
อืมล่าง ลังเทียลังคันเลขคู่หน้าท้ายคู่ในเลขล่างนี่เห็นว่านี่ ได้เข้าใจว่านี่สิบแปดนี่มันเป็นเลขคูณบ่
ครับ
เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดแปด
อ๋อพอท้ายมันเป็นแปดอืม
มันเป็นคู่ท้ายคู่
มันเป็นคูมันเป็นแปด
อืม
เพราะฉะนั้นตัวเลขที่สีมากก็คือคู
อืมเลขคู่
ยกตัวอย่างเช่นเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดแปด
ว่าเลขท้ายคู่การท้ายชีกเนี่ยมันสิมา
เจ็ดสาม
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า หกห้า
อืม
สามเก้า
ตอนนี้แหละพวกมันเนี่ยเขาแต่ก็จะติดตัดเอาดอก
ครับ
ตั้งเทียมมันก็มาสามตัวตรงๆนี้
ทางเทียก็มาตรงๆแต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี ไปตัดเอาเนาะปูเนาะ
ไปตัดเอาแต่ว่าลืมซื้อซุ่มมันนี่บ่ได้เงินนี่ เด็ก ดูมันออก
แปดสองยังเสียงบ่ปูแปดสองแปดสาม
แปดสองแปดสามนี่แหละ
อย่าไปค่ายเลขหลายนะ
โอ้มันต้องติดซุ่มนี่
อืมอันนี้คันมันเป็นลักษณะมันถ่ายคู่แต่ว่า
ครับ
ถ้าเป็นลักษณะมันถ่ายขีด
ครับ
แยกมันสิถืออยู่น้ำมูนี่แหละมันบอกไปไกล ชุดชุดก้อนนี่ชุดก้อนหายเลขนี่
ไม่ไงหนีทายจนจบ
มันมันผิดมันผิดจังไดมันผิดแต้มหนึ่งบ่
ครับ
ฝันว่าเห็นนั่น
เรายังบ่ให้ทายเลขหลาย
ตอนบ้านเห็นเอกบนี่มันเจ็ดสามมันออกแปดสามบ่
ครับ
บัดนี้มันสามสี่ มันมีขีดกับคูณบ่
ครับ
มันขึ้นคนละแต้มทุ่มหนึ่งมันขึ้นฮอด
ฟังแต่เสียงเราอธิบาย
นี่ตัวเจ็ดสามมันขึ้นแปดสามบ่ ผิดแต้มเดียวอันนี้เฮาก็ซื้อตามนี้
ครับ
อันนี้ไทยคู่เข้าใจตัวไทยคู่กับไทยขีดเนาะนี่เนาะ
ครับเข้าใจครับ
อันนี้ซุ่มนี้เลขสามตัวเฮาก็ซื้อต้นเอา อันนี้ตัวนี้กับตัวนี้ตัวเดียวกัน
เพราะว่า
มันมันสัตว์บ่ล่ะ
ชัดชัดปูชัดอยู่
นี่แหละกันไปกันเนี่ยครับปีใหม่แล้ว ปีใหม่แล้วก็ไปเสี่ยงโชคเบิ่ง
อันบ่ซื้อตามนี่บ่บ่ซื้อตามหลักนี่บ่ได้เงินบ่ปูงวดนี่
บ่ได้เงินแล้วออกเลขมันบ่ออกไกลกันดิ
ครับ
ออกไกลๆชื่อว่าชื่อชื่อเลขนี่ชื่อเลขตัวนี่เนาะ ว่าหามันออกแปดสามมันบ่
ครับ
เลขมันออกอยู่ เฮ้ยมันสิลดจังสี่เจ็ดสามมันสี่ก็ได้ คือมัน
ให้มันติด ติดตัวเก่า
มันติดตัวเก่าไว้ เพราะว่ากันผู้ผู้ลังคนเขาจะไปรูด เขาจะไปหาเจ๊บเบิดดิ้น กัน
ติดเจ็ดบ่ปู
เงินติดเจ็ดเนี่ย ลอตเตอรี่เนี่ยไปหาเจ๊บเบิดเลย ติดเจ็ดติดแปดติดหกหาทั้งหมดเนี่ยเขาจะไปหาเจ๊บเบิด
ครับมันเป็นเลข
ผู้เขาจะมีเงิน
โอ้เขาสิไปไล่เอารถติปูเลขติดเด้
บ่เลขเลขพวกนี้เขาซื้อระดับเงินแสนเลย เขาไปหาเจ๊บเจ๊บเลยได้ สำหรับปูนเฮาบ่มีเฮาก็ซื้อห้าบาทสิบบาทไปนะ
พอได้ฟัง
พอได้ฟัง พอได้ว่าได้ซื้อเลขน้ำมูล ปีใหม่เด้ ปีใหม่นี่ คันผู้ใดมั่นใจว่า เขาสิเปลี่ยนเลขปีใหม่นี่เขาสิว่าเปลี่ยนหกหานี่บ่ก็สอนบ่
ครับ
ส่วนมากมันสิบ่เป็นลักษณะนั้นมันสิเปลี่ยนเฉพาะใกล้ๆตัวนี้ มันเปลี่ยนใกล้ตัวนี้ มันสิมีเจ็ดสี่เจ็ดสามนะ
มันสิมีเจ็ดสี่เจ็ดสามสิไปจั่งสั้น
อืม บัดออกปีใหม่ปุ๊บนี่ไผก็บ่ซื้อโดนๆมันก็สิมาออกถ้ามันได้จังซี่มันคูนี่บ่แม่นมันแม่นตัวนี้ นี่ท้ายคูนี่ถ้าก็ซื้อกลับมาซื้อห้าหกเอาคุยว่ามันท้ายคูน่ะ
ครับซื้อตัวกลับ
เออ อันนี้สามแปด ว่าหามันออกแปดสามแล้ววันนี้ เกิดเฮาเผลอนะเฮาซื้อแต่สามแปด มันออกแปดสามตัวเก่านี่
ครับ
มันก็บ่ได้เงินมันเฮาซื้อ ติดหนึ่ง หนึ่งนี่อิทธิพลของวันประหัสนี่คือสิบเก้า บัดนี้เขาว่าสอง กับฝันว่านี่ล่ะฝันว่าก็เสียได้ทุกมูนี่ฝันว่าได้งู ฝันเห็นงูมาเกี่ยว มาเกี่ยวเลขงูมันสามห้าเจ็ด
เลขงูสามห้าเจ็ด
บัดนี้ อ่าบัดนี้ มันบ่มีแนวสูมันก็เลยจับหางมากัดมันเลยค่ายออก เลขมันอยู่นี่
อันนี้ปูวางที่เป็นตัวไหนบ้างปูมันค่ายออกแล้ว
ปากปากมันก็เป็นแปดงูมันก็เป็นเจ็ดเท่านี้
เป็นแปดเจ็ดเจ็ดแปดเท่านี้
อืม
ตัวเน้นตัวนักสำหรับงวดนี้ปูมักตัวใดครับปูเน้นตัวใดครับ
แยกเตียนแยกเน้นเดียว
ครับ ครับเน้นให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาคงสุดท้ายนะปู
ซุ่มมีแล้ว อันนี้เล็กล่าง นี่เล็กบน
อยู่ในหัน
อืม
แปดสอง
เจ็ดสองเจ็ดสามนี่แหละ
แปดสองแปดสาม แล้วก็หกห้า
อืมซุ่มนี่เล็กล่าง
หกห้านี่เป็นล่างมันบ่ปู
ซุ่มนี่เป็นบน
ครับปูนิมนต์ฝาก ถึงพี่น้อง เอฟ ซี พี่ปูมีหยังสิบอกกับพี่น้อง เอฟ ซี ก็บอกเลยเด้อปู
ก็บ่มีแล้วนี่บอกเลยซ้ำนี่แล้วเนี่ย อันจากซื้อไรหลักมันก็ซื้อฮอดนี้เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปด ตอนนี้
ครับก็นิมนต์ให้พรพี่น้องเอฟ
เออ
ซี ไปได้ปู
ผู้ใดก็ปีใหม่แล้วก็อายุดีมีแห้ง สวดคาถาเงิน ล้านดูๆนี่นะ กันสวดเมตตานะเมตินะเมตินะเมติสวดไปเรื่อยๆแม่นคนที่ถือใส่ถือร่องถือน้ำกระเด็นออกไปหมายถึงว่ากันคนใจคนร่องกันคนใจคนอย่างใดแบบนะเมตินะ
นะเมตินะเมตินะเมติเนาะปู่
คาถาเมตตา
จ้า
นะ
อัน
เมตินะเมตินะเมติบอกปู
นะ เออ
สาธุ
บัดนี้ขัดสวดคาถาเงินล้านมันก็ถือว่า นาสังติโมพมมาจำเวกเวขาปริโภมาจังเทวาวิภามหาปุญโญมหาลาโภปันเตเมเตปาโหตุมานุโมพุทธายะ วิระตาเยโกเรยังวิระหิงสาวิระตาสีวิระสสายวิวิระอิทิโยพุทธพุทธจัสวะหมสัมปจิจมิเป็นเป็นกาปาหาสัมปจิจมิเป็นเป็นกาปาหาหรือให้ห้าสดตามเสียเข้ากับสิมีคอยมีโสมีหลับปีใหม่
ครับ
สาธุ
อืม
สาธุสาธุ
อ๋อ จะได้จะได้
กราบขอบพระคุณค่ะ
อ๋อ
ปู่
เล่นครับ
กราบนมัสการค่ะ
ปีดีมีแง่ปีใหม่เข้าปีใหม่โชคใช่
ค่ะสำหรับตัวเลขปู่ธุดงค์ศูนย์สามเจ็ดหรือปู่ปลดหนี้เนาะค่ะ เลขหลักของปู่ก็มีแปด สองสามค่ะแปดสองสามนี่คือเลขหลักของปู่ แต่ปู่จับคู่ให้แล้วสิมีเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า เลขหลัก ร้อยของปู่ก็มีหนึ่งกับแปดค่ะ ปู่จับสามตัวให้ก็มีหนึ่งเก้าสอง แปดสามเก้า สามศูนย์แปดศูนย์สามแปดนี่แหละครับท่านผู้ชม สำหรับเลขล่างของปู่ก็มีเจ็ดแปดกับหกห้าค่ะ ค่ะสำหรับ ตัวเลขทั้งหมดนี่คันพี่น้องมักชอบก็ เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะบางที่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เฮาอาจสิโชคดี นำปู่เนาะค่ะ ปู่ปลดหนี้ ปู่ว่าคันถูกแล้วสิได้ปลดหนี้ปลดสิน ค่ะสำหรับตัวเลขทั้งหมดนี่คัน บ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน ก็บางที่ตัวเลข ก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะ อาจสิเข้าหรืออาจสิหลุดก็ได้เพราะว่าตัวเลขเฮาก็บ่รู้ว่าเลขตัวใดสิมาอันนี้ก็ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยถูกหวยรวยเงินกัน ต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ